สำนักข่าวธรรมนำโลกเสนอ พระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวงศ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคุณน้อย เจ้าวาดวัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง แขวงบางขุนพรหม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร แถลงถึงโครงการสร้างรูปเหมือนเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พฺรหฺมรังสี ปางปัญญาบารมีสูง 4 เมตร 30 เซนติเมตร เนื่องในโอกาส 150 ปี แห่งการมรณกาลเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พฺรหฺมรังสีครับ
ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายเมื่อกล่าวถึงวัดอินทรวิหารบางขุนพรหม ก็จะต้องนึกถึงองค์หลวงพ่อโตพระพุทธรูปปางประทับยืนทรงบาท ที่สูงใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ และเมื่อพูดถึง องค์หลวงพ่อโตพระพุทธรูปปางประทับยืนนี้ก็ต้องอด นึกถึงไม่ได้ก็คือท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พฺรหฺมรังสีนะพระอริยสงฆ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ความทราบโดยกันทั่วไปว่าท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พฺรหฺมรังสีนั้นมาเป็นผู้ สร้าง องค์หลวงพ่อโตหรือพระศรีอริยเมตไตรณวัดอินทรวิหารและ เป็นวาระที่สำคัญก็คือในโอกาสที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พฺรหฺมรังสีนั้นมีความผูกพันและมีความเกี่ยวข้องกับวัดอินทรวิหารมาโดยตลอดและขณะที่ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระจารย์โตนั้นมา ก่อสร้างองค์หลวงพ่อโตหรือพระศรีอริยเมตไตรนั้น เมื่อปีพ.ศ. 2415 ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยก็ได้ถึงแก่มรณภาพคือละจิตสังขารจากสังขารของท่านณวัดอินทรวิหาร บางขุนพรหมแห่งนี้ จึงนับได้ว่าวัดอินทรวิหารบางขุนพรหมนี้มีความเกี่ยวข้องกับท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตตั้งแต่ท่านยังเป็นเด็กจนถึงวาระสุดท้ายของเจ้าประคุณสมเด็จก็คือในโอกาส มรณภาพนะเมื่อ150 ปีนะที่ผ่านมา ในปีพุทธศักราช 2565 นี้จะเป็นปีวาระแห่งการครบรอบ150 ปีมรณาการของท่านเจ้าประคุณสมเด็จทางคณะสงฆ์วัดอินทรวิหารและก็ทางคณะกรรมการจึงจะได้จัดสร้างรูปเหมือน ของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พฺรหฺมรังสีประดิษฐานเป็นอัตลักษณ์แห่งวัดอินทรวิหารและก็แฝงไปด้วยนะธรรมต่างๆของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พฺรหฺมรังสีโดยเฉพาะเมื่อเรานึกถึงท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พฺรหฺมรังสีเราก็จะทราบว่า องค์หลวงพ่อโตหรือสมเด็จพระจันทร์โตเนี่ยในปางบริกรรม ปางบริกรรมนั้นก็หมายถึงว่าท่านนั้นได้สอนให้รู้ว่าใครประพฤติกรรมดีก็อยู่ด้านบนใครประพฤติกรรมชั่วก็ตกไปอยู่ข้างล่างอันนี้เราเรียกว่าปางบริกรรมนะในการต่อมานะ ญาติโยมทั้งหลายนะ พุทธศาสนิกชนก็ได้นึกถึงท่านเจ้าคุณสมเด็จในปางเทศนานั่นก็หมายถึงให้พุทธศาสนิกชนหรือชาวชนโดยทั่วไปเนี่ยได้ระลึกถึงนะ ธรรมนะคือสัจธรรมอันความเป็นจริงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยยึดหลักธรรมคำสั่งสอนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอันนั้นก็เป็นปฏิปทาหรือเป็นอริยาบถของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่เรานั้นคุ้นเคยและคุ้นตาดีแต่ณ โอกาสมรณาการแห่งสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีในปีพุทธศักราช 2565 นี้ทางวัดอินทร์นั้นจะได้สร้างนะรูปเหมือนของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตนั้นในอริยบทยืนนะแล้วก็ถวายนะนามปางนี้ว่า ปางนะปัญญาบารมีนะประทานพร ที่ ถวายนามนี้ว่าปางปัญญาบารมีประทานพรนั้นมีความหมายว่าอย่างไร ก็ย้อนไปเมื่อ สมัยพุทธเจ้าหลวงนะรัชกาลที่ 5 ท่านเสด็จประพาสนะยุโรปบ่อยครั้ง ครั้งหนึ่งรัชกาลที่5เนี่ยก็เป็นศิษย์ของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันทร์โตเมื่อในการเสด็จประพาสยุโรปท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระจันทร์โตในประวัติท่านได้สร้างพระผงพิมพ์หนึ่งนะมอบให้กับพุทธเจ้าหลวงก็คือรัชกาลที่ 5 พกไปในยังต่างดินแดนเพื่อป้องกันภัยนะเดินทางปลอดภัยก็ว่าตามที่เราทราบกันโดยทั่วไปก็สร้างพระผงพิมพ์หนึ่งเราเรียกว่าพระผงพิมพ์นะอกคุดเสียนบาทนะ ครั้นพระเจ้าพุทธเจ้าหลวงเนี่ยเดินทางไปประเทศเยอรมันเข้าพบพระเจ้าไกเซอร์วิลเลียมที่2นะระหว่างการสนทนาธรรมปฏิสังขารกันอยู่นั้นพระเจ้านะไกเซอร์ที่2เนี่ยก็มองเห็นอยู่ที่กระเป๋านะของรัชกาลที่ 5 ว่ามันมีแสงนะออกมาจากกระเป๋านะพระเจ้าไกเซอร์ก็ทรงถามนะพุทธเจ้าหลวงคือรัชกาลที่ 5 ของเราเนี่ยว่าท่านพกอะไรมานะรัชกาลที่ 5 ก็ทรงตรัสตอบว่าไม่มีอะไรนอกจากเป็นพระเครื่องเป็นพระสมเด็จนะก็เล่าประวัติว่าอ๋อนี่เป็นพระสมเด็จนะที่พระอริยสงฆ์แห่งประเทศเราเนี่ยสร้างมาให้พกติดตัวเพื่อให้เดินทางปลอดภัยนะมีความเมตตาก็ว่าตามก็คงจะอธิบายนะความนั้นให้กับพระเจ้าไกเซอร์และก็พระเจ้าไกเซอร์ก็เกิดความปลาบปลื้มปิตินะพระพุทธเจ้าหลวงก็เลยถวายพระ ผงนะหรือพิมพ์สมเด็จอกคุดเศียรบาทนั้นให้กับพระเจ้าไกเซอร์นะหลังจากนั้นนะข้าราชบริพารที่ตามเสด็จด้วยจึงมักนิยมเรียกพระ ผงพิมพ์สมเด็จนี้อีกชื่อหนึ่งว่าพระผงพิมพ์ไกเซอร์นะ อันนี้นะเป็นต้นเหตุนะทีนี้ จะมาถึงเกี่ยวกับการสร้างนะ หลวงพ่อโตนะสมเด็จโตปางยืนปางปัญญาบารมีนะเมื่อความทราบโดยทั่วไปกับชาวตะวันตกว่าในประเทศไทยเนี่ยมีพระอริยสงฆ์ที่มีความรู้ความสามารถมีทรงอภิญญานะชาวฝรั่งเนี่ยนะหรือชาวตะวันตกเนี่ยเขาจะเชื่ออะไรเนี่ยเขาจะต้องพิสูจน์นะเพราะฉะนั้นก็มีชาวมิชชันนารีเนี่ยนะเข้ามานะสืบเสาะหาท่านเจ้าคุณสมเด็จเพื่อมาลองภูมิมาลองปัญญานะมาลองบารมีนะว่าจะเท็จจริงตามคำกล่าวของ พระพุทธเจ้าหลวงหรือรัชกาลที่ 5 ที่นะทรงเล่านะเกี่ยวกับอภินิหารของสมเด็จพระจันทร์โตเกี่ยวกับปัญญาของสมเด็จพระจันทร์โตจริงหรือไม่นะครั้นนั้นมิชชันนารีก็มาพบนะท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตขณะยืนดูงานอยู่นะ พวกมิชชันนารีเนี่ยก็ถามท่านเจ้าคุณสมเด็จด้วยความรู้ต่างๆท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันทร์โตเนี่ยก็ตอบแล้วก็สนทนาอย่างลึกซึ้งนะจนมาเป็นเหตุคำถามสุดท้าย ลองภูมิปัญญาของท่านเจ้าคุณสมเด็จว่า แล้ว พระคุณเจ้าเนี่ย ทราบเป็นผู้รู้เป็นผู้ทรงอภิญญาพระคุณเจ้าหรือขัวโตเนี่ยรู้หรือไม่ว่าจางกลางใจโลกเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครั้นเมื่อฟังปัญหาอย่างนั้นนะเราต้องนึกไปถึงในรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระจันทร์โต ฟังนะความจากพวกมิชชันนารีถามอย่างนั้นก็ไม่ได้ตกใจกับคำถามนะก็เลยย้อนถามกับพวกมิชชันนารีนั้นไปว่าแล้วท่านรู้ไหมว่าโลกนี้เป็นลักษณะเช่นไรนะพวกมิชชันนารีก็ตอบด้วยความนะภูมิใจว่าในสมัยนั้นเพิ่งพิสูจน์ได้ว่าโลกกลมนะพวกมิชชันนารีก็เลยตอบสมเด็จพระจันทร์โตว่าอ๋อโลกเนี่ยทางตะวันตกเราเนี่ยพิสูจน์ได้ว่าโลกกลมนะ เมื่อตอบเช่นนั้นเองสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านก็เลยเอาไม้เท้าที่ท่านถืออยู่เนี่ยปักกลางตรงที่หน้าระหว่างที่ยืนสนทนาธรรมอยู่ว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นกลางใจโลกก็คืออยู่ณจุดนี้นะอันนี้เมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยตามหลักและเหตุผล อันถือว่าเป็นความจริง ที่เป็นความจริงเพราะกลางใจโลกอยู่ตรงนั้นนะตรงไหนก็ได้นะถ้าหากโลกกลมแล้วเนี่ยโยมเป็นลูกปิงปองเป็นลูกมะนาวถ้าทิ่มไปตรงไหนให้โผล่นะนั่นก็หมายถึงว่าเป็นจุดกึ่งกลางของโลกหรือจุดกึ่งกลางของผลไม้หรือสิ่งของที่เป็นกลมๆทั้งนั้น นะชาวมิชลีเนี่ยก็ยินยอมแล้วก็ยอมในอภิญญาหรือปัญญาของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตเพราะฉะนั้นตรงนี้เองจึงมีในประวัติของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตตามที่อาตมาได้ กล่าวมาแล้ววัดอินทร์ก็อยากที่จะสร้างรูปเหมือนของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตขึ้นมาเป็นปางยืนถือไม้เท้านะทิ่มไปที่แผ่นดินเพื่อแสดงปัญญาบารมีของนะท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตและในแต่อริยบทของท่านนั้นก็แฝงไปด้วยหลักธรรมโดยเฉพาะปางปัญญาบารมีนี้นะน่าจะเข้ากับเหตุน่าจะเข้ากับ ในยุคปัจจุบันและก็อนาคตแล้วก็ที่ผ่านมาโดยเฉพาะหัวใจของพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีเหตุผลเป็นศาสนาที่ประกอบไปด้วยปัญญานะเป็นศาสนาเดียวที่มีเหตุและผลนั่นก็คือปัญญานั่นเองเพราะฉะนั้น วัดอินทริหารจึงอยากจะสร้างรูปเหมือนของท่านเจ้าคุณสมเด็จในปางอริยบทนี้ก็คืออริยบทยืนถวายนามท่านว่าปางปัญญาบารมีตามประวัตินะที่ได้กล่าวมาแล้วเพราะว่าในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยถึงแม้เทคโนโลยีต่างๆนั้นจะเจริญมากมายก็ตามแต่นะคนเราอาจจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ทันคิดเหตุนะว่าเป็นอย่างนั้นผลจะเป็นอย่างนี้บางครั้งเราเห็นผลว่ามันเป็นอย่างนี้เราก็ตัดสินใจเลยว่าอันนั้นเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นอย่างนี้โดยไม่ได้พิจารณาถึงนะเหตุที่แท้จริงเพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันนี้ เรานั้นจะเคารพศรัทธาในพระอริยสงฆ์นะเราจะเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนาเราจะต้องยึดหลักที่ปัญญานะก็คือยึดหลักของการมีเหตุและผลการมีเหตุและผลเนี่ยจะทำให้เราทั้งหลายเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆและก็ถึงซึ่งความเจริญไปอย่างแน่นอนที่สุดเพราะฉะนั้น จึงขอเจริญพรให้ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนากับวัดอินทริหารที่จะได้สร้างรูปเหมือนของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะปางปัญญาบารมีประทานพรนะซึ่งมีความสูงถึง4 เมตร 30 เซนติเมตรนะจะประดิษฐานที่ ด้านข้างองค์หลวงพ่อโตเพื่อให้พุทธศาสนิกชนนั้นได้มากราบไหว้ในปัญญาบารมีของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตและก็เป็นอนุสติตามระลึกนึกถึงสังฆานุสติของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตว่าเราในฐานะนับถือเคารพท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตเราในฐานะเป็นพุทธศาสนิกชนเราจะ ต้องมีเหตุและผลก็คือการใช้ปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นอาตมาภาพจึงขอเจริญพรท่านทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาและติดตามการก่อสร้าง รูปเหมือนของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีในปางนะ ปัญญาบารมีประทานพรในโอกาสต่อไปขออนุโมทนา
องค์สมเด็จโต พระโออา สง่างามเป็น นักแร่ธรรม กอบคุณล้ำเลิศด้วยโวหารเปรื่องปราดวิชาชาญ ปฏิภาณว่องไว สมญา ว่านักปราชญ์แห่งจอมราชยุครัตนโกสินทร์